สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่มาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ วันนี้ลุงใหญ่ก็ยินดีต้อนรับภายในประเทศ หรือว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยเด้อพี่น้องเนาะอ่ะเข้ามาหับเบิ่งหับชมการสัมภาษณ์ของลุงใหญ่พี่น้องเนาะ ก็มาทั้งเพื่อนของน้องสายใหม่หรือว่าน้องใหม่คือเก่าพี่น้องเนาะก็มาเป็น หลายเคสเลยพี่น้องเนาะก็คืองานเก่าๆพี่น้องเราก็ได้แวะเวียนผ่านเข้ามาเรื่องราวข่าวๆก็มาถามทางครอบครัวของน้องพี่น้องเนาะอ่ะนี่ก็คือ เพื่อนซานหรือว่าครอบครัวของน้องเพิ่นพี่น้องเนาะได้แวะเวียนเข้ามา ทางลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาทางบ้านดงหมักแง้วพี่น้องเนาะก็มาทางเฮือนน้องใหม่เพิ่นอ่า เป็นจังได้เฮาก็จะได้เข้าไปสัมภาษณ์ได้ถามเรื่องราวข่าวข่าวที่ผ่านมาหรือว่าที่เกิดขึ้น จังใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง
ทำไม
จ้าสบายดี
สบายดี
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 อ่า
เนาะ
มาเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้ก็คือฮู้แล้วว่าสมัยเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ได้มาหลายเขตแหละมา
เลย
หาน้องอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเกือบสิบ่ทันสิพากันไปไส
ไปสระปลา
ซาปลา
โดย
หัวหน้าทีมเพิ่นว่าภาษาป่า
<laughs> อืม
หัวหน้าทีม
อ่า
ไปซาปลาไปสามคนนี่แหละวะ
โดย
สี่คน
สี่คน
ไปสี่คนผู้หนึ่งอยู่พุ่นบ่ผู้หนึ่งย่างก่อน
ผู้หนึงอยู่จ้ะ
อ่าขอถามชื่อน้องแน่เพราะว่าลูกใหญ่บ่ได้เคยถ่ายชื่ออะไรนี่ชื่อหยังลูก
สมปอง
สมปองอายุเท่าใดเนี่ย
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเรียนปอใดลูก
ปห้า
ปห้าเอออ่าหัวหน้าทีมบัดนี้ชื่อหยัง
เท่านา
เท่านา อ๋ออายุเท่าใดลูก
แปดปี
แปดปีเรียนปอใดแล้วเจ้า
แปดปี
ปสอง
ปสองคือกะเออวันนี้สิพาอันทางลูกน้องไปซาป่าบ่ เอา
ไปหาไปหากินเนาะ
ตันได้นี่
อืม
ตันทีมไม่
กับตันที่ กับตันที่เพิ่นสิพาอันทั้งสมัยแล้วก็พาทั้งนอกอันนี้ไปซาป่าเพิ่นน่ะ แต่เขาก็เจ้าหน่อยก็สิตามไปซาซอยเพิ่นอยู่พี่น้องได้ว่าพ่อเลยอ๋อป่าน้ำหนองบ่หรือว่าไปอัน
น้ำห้วย
น้ำห้วย
น้ำห้วยโอ้กี้ว่าไปเอา
มันเป็นห้อง
น้ำห้อง
โดย
เออ
เคยซ่าอยู่บ่เคยได้อยู่บ่
ทางลงมาเคย
วาน
อ๋อ
วานนี้ก็ไป
นี้สุเพิ่นก็ไปซะ
ได้หลายบ่วานนี่
ได้ได้
พอแกง
โอ้ถือว่าไปคู่มือนั่นเนาะ
โอ้มีแต่ปลาใหญ่แล้วสมัยบ่ได้ไปว่าซะ
บ่ได้ไปเพิ่นบ่ได้ชวน
โอ
มื้อนี้เพิ่นชวนมื้อนี้เนาะอื
้
แม่
มมื้อนี้
วัด
<laughs> น้ำลายหรือว่าน้ำล่ะ
น้ำบ่หลายปานใด
มื้อนี้บ่บ่หลายหรือว่าวานนี้
วันนี้ก็บ่หลายปานใด
หากปลานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหลายบ่ปลานี่
หลาย
หลายอยู่
เอ
มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ลดนะว่าของมันหมูบ่มี
เอาเพราะว่าสิเอามาขายได้บ่
อืม
สิถ้าเอา
อย่าชื่อนี่
ถ้าชื่อดิ
บ่ได้ขายดอกหากินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ขายบ่
วันๆ
อืมเดี๋ยวหามากินเองเนาะบ่ได้ขายเนาะ
แม่น
โดย
แบบกุ้งแบบหยังก็พอได้อยู่บ่ไปแต่ละมื้อ
ก็พอได้อยู่แต่บ่หลายใครแม่งได้กุ้งก็ให้แม่ใหญ่
อ๋อมันมันมันเป็นหนองแบบเป็นห้วยอันส่วนรวมนี่บ่
แม่นมันเป็นห้องไปเลย
อ๋อแบบ
แบบมันเป็นคือห้อง
แบบไผคำคำไผดุไผมันก็ไปหากินตามสบายแล้วนะเนาะ
แม่น
บ่มีไผเว้าไผว่ากัน
แม่น
อ๋อถือว่าอัน เอ้อตื่นเนี่ยเนาะ
บ่ได้นอน
ลูก อ๋อถือว่าอัน ทางน้องนี่ก็ไปคุมื้อบ่
ไปสองมื้อนี้
หากะสองมื้อนี้
เออสองมื้อนี้
โดย
มื้อนี้กำลังกล้าเกียม
โดยบางมื้อก็ชวน ชวนเพิ่นนี่แหละสองคนนี่แหละไปหาหน่อไม้แต่เช้า
ได้บ่หน่อไม้กันหน่อไม้มี
ก็พอได้อยู่พอแกง
อ๋อพอได้เก่งเนาะหน่อไม้แต่นี่แปลว่ามันเป็นทาง
เออ
มันก็อึดแล้ว
มันมีห้วยน้ำมันมีหยังเนาะมันก็ซุ่มแล้วก็ พอได้หากิน
แม่น
ง่ายหั้นนะ
แม่น
เนาะ อืม ทางครอบครัวอันน้องอันนี้ก็อยู่ไกลกันบ่กับเพื่อนสมัยนี้
กะภาคนั่นน่ะเพื่อนเพิ่นภาคเพื่อนหลังนี้ไป
อ๋อภาค อ๋อภาคเพื่อนหลังนี้ไป
แม่น
ปกติก็ได้ไปหาอยู่หากินนำกันกับเพิ่นนี่
แม่น
ฮะก็
อ๋อ
ได้ไปแต่ช่วงเพิ่นพักเรียนเนี่ยเนาะ
แม่น
น้องยังเรียนอยู่เหรอลูก
โดย
อ๋อ
เรียน
ยังเรียนอยู่
โอ้
ว่า
มันยังบัดนี้
บักงิ้ว
มันงิ้วตกมา
น้องเอ้ยนั่งใต้ต้นบักงิ้ว อ่า
เกือบตึกหัวตึกหัวหัวหน้าเพิ่นเนาะ เออเกือบตามทีมแล้ว อื
<laughs> มื้อนี้ให้อัน
ม
ทางทีมงานเฮาไปนำอยู่ว่าไปซาป่านะ
ให้ไปนำอยู่บ่
ให้ไปอยู่บ่ ให้ไปบ่คำได้นี่ปันกันบ่หรือว่าได
บ้าน
กัน
<laughs>
ลงน้ำกับบ่ปานแน่เนาะ
ต้องลงเก็บนำบ่ลงสระนำสิบ่นี่
เอาแบบนี้คำคำไปแล้วจุเจ้าเป็นผู้ชะขอสิถ่าปั่นเด้อ
เว้าได้ปะ โดย
แต่แผนเชียงเมียงอีกแล้วนี่
ทับอีก ทับอีกบ่ยกเลิก
เออ
ลุงใหญ่ใช้แผนเชียงเมียงแล้ว
แม่นบ่
ถ้าได้กะเพื่อชาติแล้วก็ให้นอนถ่าเด้อ
<laughs> ข้อยจะเป็นผู้ปั่นนะนะ
เออ
ให้จุเจ้าเป็นผู้ชะเอาจากซี่ก็ถือว่าให้จุเจ้าซาบกแล้วก็จะเป็นผู้เก็บ
เออ
เนาะเอาแบบนี้ดีกว่ามันจะบ่เสียเปรียบกัน
โดย
<laughs> บ่
คือเว้าได้ไหม
<laughs> บ่หยอกดอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าทางเฮาได้เข้ามาฮอดบ้านน้องใหม่เพิ่นก็เพิ่นกำลังสิกล้าเกียมไป
เออ
ซาป่า
เออ
ว่าซั่นเนาะ อืมกำลังสิกล้าเกียมไปซาปลาพี่น้องเอ้ย
เราถาม อ่าเรื่องน้องใหม่ดูเฮาก็มา
เฮาก็
บ่
ฮอดถึงที่เพิ่นแล้วเป็นจั่งใดซุมื้อนี้สมัยอยู่ดีมีแรงอยู่แล้วว่า
อยู่ดีมีแฮงอยู่
เป็นได้ทำมาหากินคือว่ามาแต่เก่าคือบ่พอจักเทื่อไปหยังไปตัดอ้อยตัดหยัง
อืม
ตัดอ้อย
มันเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้คือบ่ได้ไป
แม่นเบิดแหละ
เบิดแล้ว
มีแต่อยู่ไกล
บัดนี้ต่อไปสิสิหาทำมาหากินอะไรบัดต่อบัด
ผักหนามกำลังป่ง
ห้วยบ่ปิตายแซ่บแต่บัดนี้
แม่น
แม่นหยังน่ะ
ผักน้ำ
ยังคักน่ะ
ได้ได้ผักหนา
ผักหนามมันก็เป็นยอดขึ้นมันเป็นหนามคือผักคาด
จะปลูกบ่หรือว่าฮะ
บ่มันป่งแถวห้วย
มันปงเทวห้วย
มีแต่ว่าเราไปหามาเด็ดเด็ดมา
อ่านผักผักน้ำเนี่ยมันมีหนามนำบ่
แม่น
ผักน้ำผักน้ำก็คุ้นๆอยู่
กินไปได้น่ะ
เอา
ผักหนามบางบ้านก็จักเขาเอิ้นผักพิสัง
กูดบ่ บ่แม่นเนาะ
บ่
เอากินกับแกงหน่อไม้นะหยังบ่
บ่แม่น
ผักหนามนะเฮาเอามานึ่งกินก็ได้แกงกินก็ได้นึ่งจ้ำแจ่วปลาแดก
อ๋อแสดงว่าผักน้ำกำลังปรุงเลยบัดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปหาเอาผักน้ำนี่มาขายบัดนี้
โดย
ห่วยมื้อนี้ได้เอามาอยู่บ่มื้อนี้สิซื้อเมื่อกินลองเบิ่งนี่
อืม
จักมื้อนี้คันแม่นได้ไปห้วยก็สิได้เอามาอยู่คันแม่นเห็น เพราะว่ามันหายาก
โอ้ หายากบ่
แม่น คันแม่นเงินมันป่งหลายแล้วก็บางคนก็ได้ขี่เข้าไปหาอยู่ดงเนาะ
อืมเดี๋ยวเอามานึ่งกินกับแจ่วหรือว่าแกงใส่ปูใส่ปลาสิบ่
แม่น แม่น
โอ้เป็นเป็นผักผักน้ำพี่น้องแต่เฮาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ เนาะ
โดย
โดย
ก็คือว่าทางนี้นั่นแบบว่าเขาเฮ็ดเป็นไปเก็บแบบว่าเฮ็ดเป็นสินค้าเลยหรือว่าเป็นว่าในนี้บ่
แม่น
แบบว่า
เก็บมาแล้วพวกน้องก็พากันเฮ็ดกำเต็มกำก็ลงไปนั่งขายอยู่ตู้
โอ้อยู่อันตูบอันแคมทางนี่นะ
แม่น
โอ้พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็บ่พอเนาะคำมาก็สิได้ซื้อเมื่อกินแล้วเบิ่ง เออถือว่าเด็กๆน้อยๆแต่ไปเก็บนำกันได้เบิดแม่นสิว่า
แม่นได้
อ๋อ โอ้มันก็มีแบบว่ามีวิธีหาเงินแบบธรรมชาติธรรมชาติหลายเนาะ
โดย
โดย
เออ
นอกจากหาหน่อไม้แล้วก็คือผักกูดเนาะ
ผักกูดผักหนาม
อืม
ผักน้ำบ่
อืม
<laughs> นี่จะผักกูดเนาะ
ผักหนามเนาะแบบว่าทางนี้มันบ่มีตลาดนัดนะแต่ว่าได้มันใกล้ทางใหญ่เนาะ
อืมผักน้ำผักกูดพี่น้องเอ้ย
เราไปขายเลาะๆทางก็พอได้อยู่ก็เพียงแต่ว่าเรามีสินค้าขายจ้ะเนาะ
โดย โดย
อืมก็ปกติก็ขึ้นมาที่นี่ก็คือเห็นเขาแบบว่าขายเอี้ยนขายหยังเลาะทางนะแต่ไปหามันมีที่แหล่งหาง่ายบ่ทางนี้นะ
ก็อยู่นำห้วย
น้ำห้วยห้วยที่อันจุเจ้าจะไปซ่าปลานี่นะ
แม่น
โอ
บางเทื่อก็ไปใส่เบ็ดเอา
้
บางเทื่อเขาก็ไปหาซ่าเอา
อื
หาขุด
มโดยโดยโดย
แล้วแต่คนหาเป็นวิธีไผวิธีมันนั่นน่ะ
โดยโดยโดย วิธีไปวิธีมันวิธีหากินเนาะเพิ่นก็สิบ่บอกกัน
แม่น แม่น
วิชาไผวิชามันเนาะพ่อพี่น้อง
มีแต่เออวิชาหากินของไผของมันหั้นนะ ก็ คือว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ก็มีแต่ว่ายาม อ้อยก็คือว่าไปรับจ้างตัดอ้อย เนาะ
โดย
บัดยามเบิดอ้อยแต่ก็คือว่าไปหาผักหาหญ้ามาขายต่อไปซี่เนาะได้มือเล็กๆน้อยๆเพราะว่าได้ใช้จ่ายนำครอบครัว
โดย โดย แม่น
อ๋อโดยเวลาอัน เบิดฤดูนี่ก็เข้าไป
ฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัด
เฮ็ดนาก็รับจ้าง
จ้าง
แม่น
โลก้าเกี่ยวข้าวหรือว่าดำนาไปสิเนาะ
มา
แม่น
อืมถือว่าบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนบ่ได้อยู่บ่ได้เซานะเนาะ
ถือว่ามีงานเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะมีงานไปเรื่อยๆ
เออโดยมีงานตลอดปีที่แท้นะ
โดย
อืม
ขอเพียงแต่เฮาดุเฮามันเนาะ
โดย
ไก่มันไก่มันพังจนเหงานอน
อืม <laughs>
เดี๋ยวไก่เหงา
ไก่มันตายภาค
โอ้ไก่เจ้าบ่สมัย
อ๋อ
บ่มี
เจ้าบ่มีไก่เนาะ
มีก็ตายเบิดแหละ
อืม
อ๋อ ก็คือทั้งน้องเพิ่นมานี่ก็เออเพิ่นเซ็งบ่คือว่าหยุดลูกเพิ่นเซ็งเซ็งแล้ว
เซ็งแล้ว
อ๋อมี
เด้ลูกน้องผู้หนึ่งก็ย่างขึ้นมา
อืม
โอ้ลูกน้องอยู่บ่ผู้นี้กะ
แม่น
อืม
โอ้พี่น้องลูกน้องเพิ่นสบายดีลูก
สบายดี
โดเจ้าชื่อหยังลูกอะ
ชื่อออย
อ๋อยอ๋อสิชวนกันไปตึกปลานี่ไปซ่าปลานี่บ่
ไปซะปลาบ่
โดย
โอ้พี่น้อง
ไปหลายคนนี่ดีเนาะ
ลูกน้องเพิ่นมารออยู่
ไปนำกันทั้งเบิดนี่จักคนนี่
<laughs> อ่า รอรอแป๊บหนึงเด้อลูกเด้อ
ได้ได้โตได้นี่เนาะ ได้โตได้สิปันกันได้อีกโตได้หลายคนได้ไป
ได้ผู้ละสองสามโตพอแจ่ว
<laughs> เออถือว่าอัน แต่ละมื้อนี่ต้อง พากันไปแบบนี้เนาะ
แม่น
ถือว่าหาอยู่หากินแบบธรรมชาติเฮา
แม่น
ก็ยังว่าถ้าว่ามันเพิ่นบ่มีหม่องห่วงแหละเนาะเฮาหม่องที่ทำมาหากินเพิ่นก็บ่ได้ห่วงกันพี่น้องเอ้ยแต่แบบว่าธรรมชาติ
บ่ห่วงคันแม่นปลาปล่อยปลาเลี้ยงแล้วเพิ่นห่วง
เออเฮาบ่ใกล้แบบนั้นเนาะเฮาบ่เข้าใกล้แบบว่าเป็นห้วยเป็นห้องแบบมัน ห้วยห้องคลองบึงแบบธรรมชาตินะเนาะเพิ่นบ่ห้ามบ่ห่วงกันถ้าว่าน้องเพิ่นเพิ่นห้ามเพิ่นห่วงเฮาก็ ใกล้บ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าทางนี้ก็ยังทำมาหากินแบบโบราณโบราณแบบพ่อแบบแม่เฮามาอยู่ก็คือว่าไปหาปูหาปลาน้ำห้วยน้ำห้องจัดเนาะ
ธรรมชาติเนาะ
เออยังธรรมชาติธรรมชาติอยู่ก็คือว่าไปหาผักหาหญ้าหาไม้หน่อมันเลาะไปแถวห้วยแถวห้องนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่ามื้อนี้ทางน้องใหม่เพิ่นก็เฮาเข้ามาเพิ่นก็กล้าเกียมแล้วลูกน้องเพิ่นก็เต็มอยู่นี่นะจักไผเป็นลูกน้องจักไผเป็นหัวหน้าสงสัย
โดย
ผู้ใดเป็นหัวหน้า
เออผู้นี้เออผู้นี้หัวหน้าทีม
อืม
<laughs> แม่น
อ่าเอาคู่เอาอันนี้บ่ไปซ่านะ
อืมอันนี้ว่าซะน่ะ
อืมคือบ่เอาตัวใหญ่ๆเขียวๆนะมายกจักสองบาทนี่ก็เบิดแล้ว
งานงกแล้วไปสิเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เออคือว่าเฮามา ก็เพิ่นกำลังสิไปเนาะ
โดย
ก็ขออนุญาตเพิ่นขอว่าขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำก่อนเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ได้เข้ามา ปกติเฮาก็เข้ามาหาทางน้องไหม
เกือบบ่ทันเพิ่นเนาะ
ครอบครัวเพิ่นครอบครัวน้องใหม่เนาะก็เพื่อมาเยี่ยมยามถามข่าวการเป็นอยู่ของครอบครัวน้องเพิ่นแต่ใดแต่ใดมาแล้วเฮาก็เคยถ่ายน้องเพิ่นซะซะ
ที่ เอฟ ซีหลายๆคนคือสิฮู้เนาะคือสิรู้จัก
โดย
โดยแต่ว่ามามื้อนี้เฮาก็ทางมาพ่อทางทีมงานเพิ่นนำก็คือว่าหัวหน้าทีมเพิ่นนี่สิชวนไปซ่าปลา
โดย
เอานี่เออ
อืม
<laughs> ก็เฮาก็ขออนุญาตเพิ่นจักสิบนาทีว่าซั่นเนาะฉะนั้นเพิ่นก็จะได้เดินทางออกไปซาป่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางว่าหรือว่าทีมงานเฮาสิตามไปก็ยังบ่ฮู้เนาะอ่าฟังไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคำไปแล้วก็สิได้คำไปก็ลุงใหญ่สิเป็นหน้าที่เป็นผู้เก็บเนาะ
โดย
เลย
ใช่หัวหน้าเพิ่นนี่ซะ
เลย
อ่าซาบกแล้วลุงใหญ่สิเป็นผู้ท่าเก็บอันนี้เออ
อืม
เออ จังซั่นแหล้วเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็สิรับหน้าที่เป็นเก็บหรือว่าสิรับหน้าที่เป็นผู้ปั้นอ่าติดตามไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิ พอประมาณนี้มั้งเนาะ
โดย
เพราะว่านั่นมันก็ได้รบกวนเวลาของน้องเพิ่นการทำมาหากินมาแล้วว่าโอ้ย น้องเพิ่นสิไปหาอยู่หากินกับพานั่งสัมภาษณ์อยู่ว่าซั่นเนาะ
เลย
โดย
มันก็สิบ่จบบ่งามในการที่ว่า
โดย
เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ฮู้ทั้งฮู้แล้วว่าน้องเพิ่นนี่ต้องทำมาหากิน
เลย
อ่าทางทีมงานเฮาก็มาขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ้ยได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นก็เพราะว่ามาพ้อแล้วก็น้องเพิ่นก็เคยสัมภาษณ์เนาะเฮามาแล้วก็ทางบ้านน้องเพิ่นกับบ้านเฮาก็มันก็ไกลกันหั้นนะ
โดย
โดย
เนาะได้มาแล้วก็ขออนุญาตทั้งน้องเพิ่นสัมภาษณ์ จากสิบกว่านาทีพี่น้องเอ้ยฮะตอนนี้เฮาก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจทั้ง น้องไม้หรือว่าทั้งทีมงานเพิ่นนี่หรือว่าหัวหน้าทีมเพิ่นเนาะ
เลย
เนาะ
ที่ให้ทั้งเวลาให้เฮาได้สัมภาษณ์
หัวหน้าทีม
ขอขอบมกขอบใจและก็คำสิไปหาชาปูชาปลาให้มันมานเนาะ
เลย ให้มันมานให้ได้หลายๆเด้อ
อ่าให้ได้หลายๆมานี่เนาะ
โอ้อ่า
อืมเพราะว่าทั้งเฮาก็ได้เข้ามาลัดเอาเวลาที่เพิ่นสิไปนะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอขอบมกขอบใจทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมและเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮาหรือว่าทาง น้องไหมและทางทีมงานเพิ่นนะ สุดท้ายนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายด
สบายดี
สบายดี
ีจ้าสำบายดีสวัสดี